สวัสดีครับวันนี้เราจะพาไปเปิดโลกใหม่ของรถมือสองนะฮะจริงๆก็ไม่ใช่โลกใหม่อะไรมากหรอกมันคือการประมูลรถมือสองฮะที่มีมานานแล้วล่ะแต่ว่าเราไม่เคยลงลึกรายละเอียดกับเขาไม่รู้ว่ารถประมูลมันแพงไหมมันราคาเท่าไหร่และสภาพมันเป็นอย่างไรและขั้นตอนในการประมูลรถมันเป็นยังไงบ้างนะครับนี้ถือโอกาสเราพากันไปเที่ยวที่สหการประมูลครับแถวแยกเหม่งจ๋าย อันดับแรกอย่าเพิ่งตกใจไปครับมาทำความเข้าใจกับรถประมูลก่อนหลายๆคนที่ไม่คุ้นเคยกับรถประมูลเนี่ยอาจจะสับสนได้รถประมูลเนี่ยแยกเป็น2แบบในมุมของผมนะฮะจะมี1นั้นรถประมูลของกรมศุลกากรเรียกว่ารถยึดรถนำเข้าผิดกฎหมายรถจากปปงอันนั้นคือรถยึดแบบหนึ่งแต่ส่วนที่เรากำลังพามาเที่ยววันนี้นั้นเป็นลานประมูลที่เป็นรถยึดจากสถาบันการเงินจากไฟแนนซ์จากธนาคารต่างๆที่เจ้าของเดิมนั้นไม่สามารถผ่อนชำระได้เรียกว่าค้างค่างวดจนโดนรถยึดนั่นเองดังนั้นในมุมของผมสภาพของรถประวัติของรถนั้นจะแตกต่างกันโดยเฉพาะในสายรถยุโรปรถที่ซื้อป้ายแดงออกมาเป็นรถยุโรปเจ้าของเก่าแน่นอนเข้าศูนย์เช็คระยะตามระเบียบตาม warranty ที่เขามีให้เจ้าของรักรถเพราะว่าเป็นรถที่ซื้อป้ายแดงมาแล้วโดนยึดมาดังนั้นสภาพจะไม่เหมือนกับรถที่ยึดแบบอื่นๆนะฮะทีนี้เข้าใจตรงกันแล้วเรากลับมาเรื่องของเราครับวันนี้เราจะมาโปรโมทงาน Luxury Car Event ของสหการประมูลซึ่งตั้งอยู่ซอยสหการประมูลแถวแยกเหม่งจ่ายซึ่งทะลุออกมาทางเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราเพื่อนๆเปิด Google Map search คำว่าสหการประมูลเจอแน่นอนซึ่งงาน Luxury Car Event นั้นจะมีขึ้นในวันที่ 9 มิถุนายน 2567 นะครับเริ่มประมูลประมาณบ่ายโมงมีรถยุโรปเนี่ยหลายหลายคันนะฮะรถไฮไลท์จะมี 5 คันที่เดี๋ยวเราจะพาไปดูไปเจาะลึกกันในแต่ละคันแต่สำหรับคนที่ไม่เคยมาประมูลหรือไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนนั้นบอกอย่างนี้ฮะการมาประมูลรถยนต์นั้นทำได้ไม่ยากขั้นตอนคือคุณจะลงทะเบียนออนไลน์ก็ได้ด้วยการลงไปหน้าเว็บไซต์ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเคยนะฮะแล้วก็ไปดู list ของรถยนต์ว่าจะมีรุ่นไหนประมูลบ้างอะไรบ้างซึ่งจริงๆประมูลเนี่ยก็จะมีอาทิตย์ละ3วันซึ่งเป็นการประมูลโดยรวมตามรอบของสหการประมูลอยู่แล้วแต่งาน Luxury Car Event ที่จะเน้นรถยุโรปคัดสภาพเนี่ยจะจัดขึ้นวันที่ 9 เพื่อนๆสามารถลงทะเบียนก่อนล่วงหน้าก็ได้หรือวันที่ 9 มาถึงสหการประมูลแล้วมาลงทะเบียนได้เลยที่สหการประมูลนั้นจะมีลานประมูลอยู่หลายลานมากๆโดยรถของงาน Luxury Car Event นั้นจะจอดอยู่ในลานประมูลที่ 7 เพื่อนๆสามารถไปเดินดูรถกันได้ส่วนการประมูลจริงนั้นใช้ลานที่ 3 ในการประมูลครับวันที่ 9 มิถุนายนขับรถมาถึงแล้วจะมีอาคารต้อนรับอยู่เดินเข้ามาในอาคารครับด้านหน้าของล็อบบี้จะมีประชาสัมพันธ์นั่งคอยให้ข้อมูลเพื่อนๆทางด้านขวามือก็จะมีชั้นที่วางเอกสารรวบรวมรถประมูลในแต่ละรอบสามารถหยิบขึ้นมาศึกษาข้อมูลและเก็บกลับบ้านได้เลย แต่ด้านซ้ายมือจะมีจอทีวีจะบอกเลยว่าแต่ละสัปดาห์ของเดือนนี้นั้นจะมีวันไหนประมูลอะไรยังไงบ้างเรียกว่าเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่มาแล้วอินเหมือนผมในครั้งนี้ เดินเข้าไปสักหน่อยนึงก็จะเป็นเคาน์เตอร์แล้วครับให้เราลงทะเบียนเพื่อที่จะร่วมประมูลใครที่จะจัดไฟแนนซ์เขาจะมีให้ pre-approve ก่อนคุณดูรถที่คุณอยากจะได้อย่างประมาณเนี้ยมันประมาณล้าน2ล้าน3ติดต่อทางกรุงศรีครับ pre-approve ได้ซึ่งจริงๆแล้วจะมี QR code เพื่อนๆสามารถยิงแล้วก็เข้าไปดำเนินการต่อได้พอ pre-approve เสร็จแล้วก็จัดการมัดจำเลขครับหรือว่ามัดจำป้ายประมูล1ป้ายค่ามัดจำ 20,000 บาทซึ่ง1ป้ายนั้นสามารถประมูลรถได้1คันเพื่อนๆถ้าเกิดต้องการจะประมูล 3-4 คันก็ให้มัดจำป้ายไปตามจำนวนรถที่เราต้องการไม่ต้องห่วงประมูลเสร็จแล้วซื้อหรือไม่ซื้ออย่างไรเขาจะคืนเงินมัดจำ 20,000 บาทนี้มาให้ขั้นตอนในการประมูลก็เดี๋ยวจะมีห้องให้ไปนั่งครับห้องแอร์เย็นๆมีรถขับขึ้นมาและก็จะมีพนักงานของสหการประมูลคอยให้ข้อมูลของรถแต่ละคันจะมีบอกประวัติกุญแจกี่ดอกมีอะไรยังไงบ้างมีการคัดเกรดส่วนทางด้านขวานั้นก็จะมีจอที่แสดงภาพจุดต่างๆของตัวรถยนต์ที่กำลังจอดอยู่ในณตอนนี้และทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นจอแสดงราคาประมูลณปัจจุบันซึ่งจะแสดงเป็น2สีนะครับถ้าเกิดเป็นสีเขียวคือประมูลผ่านออนไลน์ถ้าเกิดขึ้นเป็นสีเหลืองก็แปลว่าเป็นการประมูลที่ผู้ประมูลนั่งอยู่ตรงนั้นสำหรับการประมูลก็เหมือนที่เราเห็นในทีวีนะครับยกป้ายประมูลซึ่งการยกป้าย1ครั้งนะฮะหรือว่าการบิด1ครั้งถ้ารถราคาต่ำกว่า1ล้านบาทราคาจะขยับขึ้นครั้งละ 2,000 บาทแต่ถ้าเกิดรถราคาสูงกว่า1ล้านบาทการยกป้ายหรือการบิด1ครั้งจะนับเป็น 10,000 บาท พิเศษสำหรับ FC ช่องของเรานะครับในวันงานวันที่ 9 นี้ใครที่เข้าไปร่วมงานโชว์คลิปนี้ให้เจ้าหน้าที่ดูพร้อมทั้งยืนยันการ Subscribe ช่องของผมและช่องของสหการประมูลรับของที่ระลึกเป็นความประทับใจจากสหการประมูลฟรีครับ
ซึ่งงานในครั้งนี้นะครับทางสหการประมูลนั้นขนรถยุโรปมาเนี่ยกว่า 40 คันให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อเลือกดูกันนะฮะและจะมีรถไฮไลท์อยู่ 5 คัน มีอะไรกันบ้างเรามาเริ่มจากเจ้า Porsche คันนี้เลยครับ
คันนี้เป็น Porsche Macan 2.0 4 Wheel Drive Gear Automatic เป็นรถสีเทาเดิมจากโรงงานผลิตปี 2022 จดทะเบียน 2022 เลขไมล์นะวันนี้คือ 38,583 กิโลเมตร เป็นตัวเครื่องเบนซิน ราคาเปิดเนี่ย 3,850,000 บาท กับรถอายุเพียง 2 ปีนะฮะ คันนี้ทางสหการประมูลระบุว่ามีกุญแจครบ 2 ดอกถ้าดูจากหน้าเล่มที่เขามีไว้ให้นั้นตอนนี้เป็นลำดับที่ 3 ครับถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปจะเป็นลำดับที่ 4 ตัวรถนั้นสีสวยครับผมดูแล้วเนี่ยโดยรอบนั้นดูใช้ได้เลยรอยขูดขีดที่เห็นเด่นชัดไม่มีตะขงตะเข็บซอกเซิกใช้ได้โดยเฉพาะภายในนั้นใหม่มากๆเบาะเบอะนั้นตึงสวยงาม ไม่มีขาดนะพวงมาลัยสวยไม่ลอกปุ่มเปิ่มทำงานได้เป็นอย่างดีแอร์เย็นเจี๊ยบเลยเบาะหลังก็ใหม่ไม่แพ้กันครับ ซอกฝาท้ายดูดียังไม่เห็นร่องรอยน้ำเข้าแต่อย่างใดจริงๆแล้วเนี่ยรถอายุปี 22 เนี่ย แล้วกับคนที่ขับ Porsche เนี่ยบอกเลยว่ารักษารถทุกคน ก้มไปดูช่วงล่างนั้นสวยฮะใต้ท้องรถนั้นไม่มีร่องรอยอะไรที่น่าเกลียดน่ากลัวตัวโช้คอัพเท่าที่ดูนะครับไม่ได้ลองขับนั้นอยู่ในสภาพที่สวยงาม รถไฮไลท์ของเราคันแรก Porsche Macan บอกเลยว่าโดนใจมากๆกับราคาเปิด 3,850,000 บาทใครสนใจก็ไปสู้กันในวันที่ 9 นี้ครับ คันต่อมาคันนี้ก็ไฮไลท์ไม่แพ้กันกับรถ EV คันแรกๆที่เข้าลานประมูลนะครับจากปากคำของพนักงานแกบอกว่าน่าจะเป็นโมเดล Y คันแรกเลยของลานเลขไมล์ที่ 52,567 กิโลเป็นรถปี 2023 นะฮะ ซึ่งตัวรถนั้นบอกเลยครับว่าลำดับการครอบครองนั้นลำดับที่ 1 เท่านั้นเพื่อนๆซื้อต่อไปนั้นครอบครองลำดับที่ 2 ตัวรถเนี่ยเบาะตึงเป๊ะทุกตำแหน่ง ตัวหน้าจอนั้นทำงานได้เป็นอย่างดีการแสดงค่าต่างๆอย่างที่เห็นครับครบถ้วนตามสไตล์ของ Tesla Model Y ฟังก์ชันครบๆซอฟต์แวร์นั้นไม่ต้องห่วงครับ Tesla นั้นถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในโลกของ BEV อยู่แล้ว ในส่วนของตัวรถเท่าที่ผมดูจากตาเปล่าภายนอกนั้นดูดีดูสวยฮะ อาจจะไม่ได้สะอาดวิ้งเพราะวันนี้จังหวะไม่ดีนะฮะฝนตก แต่เท่าที่ดูเนี่ยเปิดฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหลังซอกเซิร์กตะขงตะเข็บต่างๆนั้นอยู่ในสภาพที่ดี กับ Tesla Model Y คันนี้นั้นราคาเปิดประมูลนะฮะเริ่มต้นที่ 1,200,000 บาทส่วนจะแพงจะถูกเพื่อนๆตัดสินใจเอาเองครับไปลองเสิร์ชราคามือสองดูว่าตามเต็นท์ขายเท่าไหร่แล้วก็กำเงินมาลองบิดดูครับบิดละ 10,000 บาทลองดูว่าเพื่อนๆจะอั้นได้เท่าไหร่ ก่อนจะมาบิดตั้งสติดีๆครับ ตั้งหลักจากบ้านมาเลยว่าเราจ่ายสูงสุดได้แค่ไหน เวลามาถึงลานแล้วเราจะได้ค่อยๆไล่ราคาได้ถ้าราคาอยู่ในงบผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจทีเดียว เพราะอย่างที่รู้ครับรถไฟฟ้านั้นตัวเครื่องยนต์ไม่มีอะไรให้ซ่อมโดยเฉพาะรถที่อายุขนาดนี้เลขไมล์แค่นี้นั้นทุกอย่างผมว่าไม่ต้องเป็นกังวลอะไรมาก คันที่ 3 เป็น Mini Countryman สีเทาวัยรุ่นสุดๆ คันนี้นั้นเป็นรถปี 2018 นะฮะ วิ่งมาแล้ว 79,300 กับ 9 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นรถที่วิ่งน้อยและปีเนี่ยใช้ได้นะครับ รถประมาณ 6 ปี ตัวรถนั้นสีวัยรุ่นที่สำคัญเป็นตัว Cooper S ตัวนี้จะบอกเลยว่าดูแลรักษาง่าย ไม่ค่อยจุกจิกหยุมหยิม เครื่องเงียบไม่ค่อยสั่นนะครับ ส่วนตัวเองเนี่ยสำหรับคันที่ผมเคยปั้นมาเนี่ย ผมชอบตัวเบนซินเทอร์โบมากกว่าดีเซล และคันนี้นั้นภายในก็ตึงเป๊ะแอร์เย็นฉ่ำเช่นเดียวกันนะฮะหน้าจอทุกอย่างนั้นทำงานเป็นปกติแผงประตูเอยอะไรเอยเนี่ยอยู่ในสภาพที่ใหม่ทีเดียวนะฮะถือว่าเป็นรถ 2018 ที่สภาพดีมากๆอีกหนึ่งคัน ตัวตะเข็บฝากระโปรงต่างๆ ห้องเครื่องเอยดูเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างที่มันควรจะเป็น ยังไม่เจออะไรที่มันเตะตานะตะเข็บทั้งหมดนั้นดูแล้วสภาพปกติดีมากๆ เปิดฝาท้ายมานั้น ตะเข็บขอบรอบฝาท้าย ตัวโช้คอัพฝาท้าย ตัวชิ้นงานต่างๆ ของชุดฝาท้ายนั้น ก็อยู่ในสภาพที่มันควรจะเป็น ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับ ทางพนักงานสหการประมูลแจ้งไว้ว่า รถชุดนี้เนี่ยได้รับการตรวจสภาพอย่างดีที่สุดโดยการนำเข้าสู่บริการของแต่ละแบรนด์ เพื่อตรวจสอบคุณภาพของตัวรถก่อนจะนำมาจัดประมูลในงานอีเวนต์วันที่ 9 นี้นะครับ ดังนั้นสหการประมูลฝากมาบอกเพื่อนๆว่าสบายใจไปได้เยอะครับกับงานประมูลในวันที่ 9 นี้ ส่วนเจ้า Mini Countryman คันนี้นั้นราคาเปิดประมูลอยู่ที่ 980,000 บาทครับ อย่างที่บอกไว้ไปดูราคารถมือสองตามเต็นท์ที่เป็นปีนี้ไมล์นี้ สเปคนี้ เพื่อนๆจะพอได้ไอเดียและตั้งใจจากบ้านมาแล้วมาไล่ประมูลดู เพื่อนๆอาจจะได้รถดีๆในราคาไม่แพง คันที่ 4 เป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนถามหานะครับกับ BMW 220i ตัวนี้เป็น Gran Coupe M Sport สีขาว คันนี้นั้นเป็นรถผลิตปี 2023 คือปีที่แล้วนี่เอง เลขไมล์โหดมาก 4,594 กิโล ยังไม่ถึง 5,000 โลดีเรียกว่ารถใหม่รถสดแบบสุดๆ ดังนั้นสภาพรถนั้นแทบไม่ต้องสาธยาย ภายนอกสวยงามใหม่กิ๊บกิ๊บไฟหน้าใสขาวไฟท้ายสวย เปิดประตูเข้าไปด้านในภายในสวยกลิกโอ้โหเบาะใหม่จัดเนี่ยมันก็ต้องใหม่แหละเนาะรถวิ่งแค่ 4,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ซึ่งจากใบสำเนาทะเบียนรถนั้นคันนี้เนี่ยขายให้ลูกค้าไป 18 สิงหาคมที่ผ่านมาอายุเขาแค่ 10 เดือนเท่านั้น และแน่นอนอายุแค่นี้นั้น BSI เหลือเฟือ ใครที่ซื้อ BM ที่ยังมี BSI เหลือนั้นรู้กันอยู่แล้วครับว่าสบายใจหายห่วงกับเรื่องการซ่อมบำรุง ไม่ต้องเผื่อเงินซ่อม ไม่ต้องการเงินเอาไว้ปั้นรถ ส่วนตัวรถนั้นตัวถังสวยงามฮะ ตะขงตะเข็บเท่าที่ดูนั้น งามทั้งฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหลังขอบประตูสันประตูทุกอย่างดูดีไปหมด อย่างไรก็ตามนะครับนี่เป็นการเอามาป้ายยาเพื่อนๆเฉยๆ เพื่อนๆไปดูรถคันจริงอีกครั้งก่อนตัดสินใจ ส่วนคันนี้จะจบเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันแต่บอกเลยรถใหม่มาก คันสุดท้ายในคลิปป้ายยาของเราในวันนี้เป็น Mercedes-Benz C-Class W205 ฮะเป็น C220D เครื่องดีเซล คันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2021 จด 2021 รถอายุประมาณ 3 ปีวิ่งไปเพียง 31,800 ก็อีก 8 กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับ กับเครื่องยนต์ดีเซลที่ต้องบอกเลยว่าวิ่ง 200,000 โลอย่างชิวๆ ข้างนอกสีดำ ภายในสีดำ พวงมาลัยมีปุ่มมัลติฟังก์ชันครบครัน หน้าจอทำงานเป็นปกติที่สำคัญรุ่นนี้นั้นตัวทัชแพดตรงที่เท้าแขนกลางนั้นชอบเสีย คันนี้ทำงานเป็นปกติ ปีกเบาะไม่มีล้มเบาะไม่มีขาดไม่มีเฟดไม่มีถลอกนะครับ ปุ่มต่างๆไม่ลอก งานนี้ช่างภายในอดกินนะครับ ส่วนภายนอกเท่าที่ดูเนี่ยโดยรวมสวยงามมากๆ ตะขงตะเข็บนั้นดูเดิมดูดีนะฮะ ตัวบานพับฝากระโปรงไม่มีรอยขัน ตัวคันหน้าดูดี ตัวไฟหน้านั้นสติกเกอร์ปีของไฟหน้าเหมาะสมกับปีของตัวรถ แต่จะมีจุดหนึ่งที่ทางสหการประมูลเขาวงไว้ให้คือกระจกบานหน้านั้นมีรอยหินกระเด็น ใครซื้อไปก็อาจจัดการไปซ่อมได้นะฮะ หรือว่าไปเปลี่ยนบานใหม่ก็ได้เช่นเดียวกัน เปิดฝาท้ายมาตะเข็บหลังซอกฝากระโปรงหลัง ตัวซีลฝากระโปรงหลังนั้นทุกอย่างดูสวยงามอย่างที่เห็น เปิดราคาที่ 1 ล้านบาท บิดครั้งละ 10,000 บาท เลขไมล์เพียง 31,000 เพื่อนๆคงจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ถ้าผมซื้อไปปั้นเนี่ยผมจะต้องเตรียมงบไปซ่อมเท่าไหร่ครับ รถวิ่ง 31,000 เนี่ย ตอบไม่ถูกเลยว่าจะต้องซ่อมเท่าไหร่ เอาเป็นว่าขำๆตีไว้ 4-5 หมื่นผมว่าไม่เกินเพราะว่ารถวิ่งน้อยมากแล้วรถยังปีใหม่มากๆ ช่วงล่างคงไม่โดน แอร์ก็คงไม่โดน อะไรก็คงไม่โดนน่ะแต่ว่าเผื่อไว้ละกัน PR จะได้ไม่น่าแตก ใครที่กำลังมองหา C-Class 205 สีดำดุๆผมว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ปีและไมล์น่าสนใจมากๆ นั่นแหละครับ นี่คือทั้ง 5 คันของรถไฮไลท์ในงาน Luxury Car Event ที่สหการประมูลวันที่ 9 มิถุนายน 2567 ที่จะถึงนี้นะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งใครที่สนใจ ดูคลิปพี่อาร์ตรู้สึกว่าป้ายยาสำเร็จนั้น เข้าเว็บไซต์สหการประมูลครับ หรือว่า add ไลน์แอดของสหการประมูลเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ไปดู list รถต่างๆ พร้อมทั้งเอกสารทะเบียนรถจากเว็บไซต์สหการประมูล ซึ่งในเว็บไซต์ก็จะมีรายละเอียดของรถต่างๆนะครับ ซึ่งลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้เนี่ยจะเป็นลิงก์สำหรับรถที่จะประมูลในวันที่ 9 มิถุนายนนี้นะฮะกับงาน Luxury Car Event พอเราเปิดเข้าไปหน้าเว็บเนี่ยก็จะมีแจ้งบอกแล้วอย่างคันนี้นะครับ ตัว 220i เนี่ยเลขไมล์ 4,594 กิโล ปีผลิตคือปี 2023 คือรถปีที่แล้วนี่เองนะครับก็จะมีรายละเอียดของตัวรถให้เราดูด้วย พร้อมทั้งมีให้เราฟังเสียงเครื่องยนต์ ทีนี้ถ้าเครื่องทำงานผิดปกติหรือว่ามีเสียงก๊อกแก๊กแก๊กเราจะได้สามารถรู้ได้เรียกว่าประหยัดเวลาไปเยอะ รวมไปถึงมีให้เรากดดูใบสำเนานะครับ มีหมดนะฮะสำเนาเอกสารต่างๆ ให้เราเรียบร้อยอ้อลืมบอกไปครับว่าเขาจะเป็น cashless society นะครับ ใช้การชำระเงินผ่าน QR code นะครับ ไม่ต้องแบกเงินสดมาแต่อย่างใด
ราคานี้กรรมการขายค่ะ ได้มากกว่า bid ต่อได้ หากมีการแข่งขันราคาปรับขึ้นครั้งละ10,000 บาท1 ล้านบาทตอนนี้ได้มากกว่านี้ bid ต่อได้1 ล้านบาท1 ล้านบาทนับหนึ่ง1 ล้านบาทนับสอง1 ล้านบาทที่ลูกค้าหมายเลข30543ได้มากกว่าสู้ราคาได้1 ล้านบาท
ก็เท่าที่แอบไปส่องราคาดูนะครับ ต้องบอกว่าผมมาครั้งแรกเห็นราคาแล้วตื่นเต้นจัดเลยเนี่ยโดยเฉพาะ X5 คันเมื่อกี้เนี่ยจบไปล้านเดียวนะเพื่อนรถวิ่งแค่100,000นะฮะเรียกว่า ใครที่ไม่เคยมาดูลานประมูลนะครับ ไม่ต้องประมูลนะฮะมาดูก็คุณจะได้ความตื่นเต้นได้ความสนุกไปอีกแบบโดยเฉพาะคนที่รักรถนะฮะ
และรถทุกคันของสหการประมูลนั้นจะมีการตรวจสภาพเนี่ยที่เห็นเขาจะมีใบตรวจสภาพให้เราเรียบร้อยเลยจะมีหน้าเล่มมีหน้า18ให้เราดู บอกปีผลิตบอกปีจดทะเบียน บอกเลขไมล์บอกรายละเอียดต่างๆของตัวรถค่อนข้างละเอียด พร้อมทั้งจะมีส่วนของการตรวจสอบสภาพคัดเกรด A B C D ว่ากันไปนะฮะตรวจสภาพก็จะบอกเลยว่าคันนี้หน้าชนมาหรือเปล่าเก็บสีมาหรือเปล่าทำสีถึงตัวถังหรือเปล่าแชสซีทำสีมาถ้าแชสซีทำสีแปลว่ารถชนมาอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้แต่ถ้าเกิดใครชอบไปดูของจริงก็ไปดูที่ตัวรถได้ไปส่องไปดูตะโขงตะเข็บไปดูสภาพให้เห็นด้วยตาตัวเองก่อนจะไปประมูลเป็นไงครับการประมูลรถไม่ได้ยากไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนคิดและถ้าเกิดคุณได้มาถึงที่นี่เหมือนผมจะบอกเลยว่า feel มันได้มันดูสนุกมันดูตื่นเต้นมันดูเร้าใจมานั่งดูเขาประมูลกันก็สนุกแล้วแต่ถ้าเกิดเราต้องการใช้รถมานั่งไล่ประมูลไล่ราคาไปกับเขาสนุกยิ่งกว่าแน่นอนครับก่อนจะประมูลเพื่อนๆก็สามารถดูราคาเทียบกับเต็นท์ได้เท่าที่ดูเนี่ยเท่าที่เห็นมาเนี่ยราคาจะถูกกว่าราคาหน้าเต็นท์ 15-20% นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นรถที่สดรถที่ไม่ได้เก็บงานรถที่ไม่ได้ชงต่างกับเต็นท์ที่มาประมูลไปก็จะไปเก็บงานจะไปชงจะไปซ่อมแซมตรงไหนถลอกกระจกร้าวก็จะไปแก้ไขดูแลรถเราเบื้องต้นก่อนจะมาขายให้เราที่หน้าเต็นท์ดังนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับรถประมูลแบบนี้ กับรถซื้อเต็นท์ราคาอาจจะ diff กันแต่สภาพรถก็จะแตกต่างกันไปเอาละครับวันนี้ก็หวังว่าคงจะป้ายยาเพื่อนๆสำเร็จนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องของผมและอย่าลืมครับใครที่แวะไปในวันงานนั้นโชว์คลิปผมให้ดูและยืนยันว่ากดไลค์กด Subscribe ทั้งช่องผมและช่องสหการประมูลแล้วรับของที่ระลึกจากสหการประมูลด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละสวัสดี บาย